สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับรายการวาไรตี้สุขภาพดีกับเราสองคนเช่นเคยพัดและพลอยนะฮะน้องพลอยครับรายการของเราเนี่ยมีโอกาสไปพูดคุยกับคุณหมอหลาย
ค่ะ อืม
ๆ ท่านนะฮะคุณหมอทุกท่านเนี่ยบอกตรงกันเลยว่า เวลาที่เราเลือกทานอาหาร ควรจะเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็เหมาะกับร่างกายของเรา
ใช่
เพราะว่าจะทานอาหารให้เป็นยาได้ คุณจะต้องเลือกอาหารเป็น
อืม
นะฮะดีกว่าตอนบั้นปลายชีวิต เวลาที่เราป่วยแล้ว เราจะต้องทานยาเป็นอาหาร เพราะว่าจะต้องทานยาเป็นกำๆถูกไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ นี่สำคัญมากเลยนะคะคุณผู้ชม และถ้าเกิดเรารู้จักเลือกที่จะรับประทานอาหาร ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ เราจะสุขภาพดีอย่างยั่งยืน
อืม
นี่เป็นเหตุผลนะคะ ที่วันนี้เราสองคนมาที่นี่ค่ะพี่พัฒน์
ครับนี่นะฮะที่นี่คือกินทำไม Eat and Treat นะฮะซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นร้านอาหารที่มีอาหารเพื่อสุขภาพที่สำคัญคือรสชาติอร่อยมาก หลายคนพอพูดถึงอาหารสุขภาพปั๊บก็จะนึกถึงรสจืดรสชาติไม่ค่อยมีแต่รับรองว่าไม่ใช่ที่นี่แน่นอน
ใช่ ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ แล้วที่นี่อาหารจะอร่อยขนาดไหนแตกต่างกับที่อื่นยังไง ตามพลอยและพี่ณภัทรไปเลยค่ะ และตอนนี้พลอยกับพี่ณภัทรนะคะ ก็อยู่กับคุณวรันออนมุกตาร์ค่ะ ผู้บริหารร้าน Wellness Green Shop และกินทำไม Eat and Treat สาขาศรีนครินทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อย่างแรกเลยนะฮะที่พอได้ยินข้อมูลเกี่ยวกับร้านนี้ก็คือชื่อร้านนะฮะกินทำไม
ค่ะ
Eat and Treat เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
ค่ะ อืม กินทำไมนะคะ ก็จากเดิมเดิมทีของคุณหมอเนี่ย เราจะต้องให้ทานผักสดนะคะ
ค่ะ
อา
ทุกคนก็จะถามว่าทำไมต้องกิน กินทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอา
ก็คุณหมอก็เลยตั้งมาเลยว่ากินทำไม
เป็นไอเดียเลย
ใช่เป็นไอเดียเลยค่ะว่า
อ๋อ
ค่ะ
ทำไมต้องกิน กินทำไมใช่ไหมคะ
อ่
Eat
อืม
า
and Treat ก็มาจากคำว่ากินเพื่อรักษา
อา
ตอบโจทย์ไปเลยว่าทำไมต้องกิน กินทำไม กินเพื่อรักษาค่ะ
อืมครับและจุดเริ่มต้นของร้านแห่งนี้เนี่ยเริ่มมาจากคุณหมอเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โครงการเราเป็น เอ่อ ศูนย์ฟื้นฟูที่ดูแลสุขภาพ ทีนี้เราใช้อาหารเป็นยา
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็เริ่มต้นจากที่บางไทรนะคะ เราจะมีศูนย์ที่ Wellness World อยู่ที่
อืม
สาขาที่บางไทรอยุธยา จากนั้นเนี่ยคนที่เข้าไปฟื้นฟูที่อยุธยาเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าอยากจะทานอาหารสุขภาพ
อืม
อืม
อยากจะใช้อาหารในการรักษาโรค จะทำยังไงล่ะ
ค่ะ
บางทีก็เดินทางไปหาเรา แต่บางทีเนี่ยไม่มีเวลาที่จะเดินทางไปหาเรา
อืม
คุณหมอก็เลยนำมาตั้งในจุดที่ คนไข้สะดวกแล้วก็เดินทาง
อ่า
อืม
ง่ายอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะให้เข้าถึงคนไข้
ครับ
คนที่รักสุขภาพให้มากที่สุดค่ะ
อืม ครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนที่พอเห็นหน้าคุณหมอ น่าจะคุ้นหน้ากันดี
ค่ะ
เพราะว่าคุณหมอเนี่ยออกหลายรายการ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการกินอาหารให้เป็นยา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในการรักษา หรือว่าช่วยฟื้นฟูร่างกายให้ดีขึ้นกว่าเดิม อันนี้คือหนังสือที่คุณหมอเขียนนี่นะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่คือหน้าตาของคุณหมอนะฮะ หลายคนน่าจะคุ้นหน้ากันดีกับ
ค่ะ
ค่ะ
นายแพทย์บุญชัยอิสราพิสิทธิ์นะฮะก็เขียนจากประสบการณ์จริง
ค่ะ
ในการที่ตัวเองเนี่ยเคยป่วยเป็นโรคแต่ว่าใช้วิธีการทานอาหารและให้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ คุณหมอก็คือเคยเป็นคนป่วยนะคะ ก็แพทย์
ค่ะ
อา
ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องดูแลสุขภาพตัวเอง
เออนั่นสิ
ครับ
เรื่องเวลาด้วยเรื่องอะไรอย่าง
ค่ะ
อืม
เงี้ยค่ะ มัวแต่ดูแลคนไข้ ท่านก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ แล้วท่านก็เลยกลับมาฟื้นฟูสุขภาพด้วยธรรมชาติด้วยอาหารอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
และจากนั้นก็เป็นวิทยากรให้ความรู้ เพราะท่านก็อยากจะนำสิ่งที่ท่านรักษาตัวเองแล้วหายเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อคนไข้
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยออกเป็นหนังสือเล่มสามเล่มนี้อะ
อา
อืมมาที่ร้านกินทำไม
ค่ะ
Eat and Treat กัน
ครับ
ตอนนี้คือแบบเราอยู่หน้าอาหารที่
ค่ะ
ใช่ครับ
หลากหลายมาก คุณผู้ชมมองเผินๆเนี่ย
อืม
ค่ะ
อาจจะรู้สึกว่านี่มันเป็นอาหารปกติทั่วไป ไม่ใช่อาหารเพื่อสุขภาพ
อา
นี่เป็นอีกหนึ่งข้อแตกต่างของร้านด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันเนี้ยคือเราคุณหมอจะให้สโลแกนว่าอาหาร Wellness Food
ครับ
อืม
ค่ะ ก็คือไม่ใช่อาหารคลีนนะคะ
อืม
เพราะอาหารคลีนเนี่ยบางทีเนี่ยคนไข้เนี่ยก็ยังทานลำบาก แต่สิ่งสำคัญที่คุณหมอไม่ให้ทานก็คือเนื้อสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ เนื้อหมู
อา
เนื้องัวนะคะ พวกนมงัวมันจะเกิดการย่อยยากนะคะ
ครับ
แล้วก็เกิดของเสีย
อืม
ของทอดอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
ค่ะ
ของมัน
เออ
ไอ ไอศครีม ไขมันทรานอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ
คุณหมอจะห้าม
อืม
ค่ะ
อ๋อ
ตัวไฮไลท์ก็คือตรงนี้นะ
อันนี้
ใช่ค่ะ
ผัดไทย
คือเห็นเผินๆเนี่ยผัดไทยต้องเป็นเส้นเหมือนเส้นเล็ก
ค่ะ
ใช่ครับ
แบนๆ แต่อันนี้ไม่ใช่เส้นเล็กนะพี่ณภัทร
ทำจากอะไรครับ
ค่ะ
อะไรคะ
ทำจากมะละกอค่ะ
มะละกอ
ใช่ค่ะ
มะละกอ
ผัดไทยมะละกอ
ครับ
ค่ะ เราก็พยายามจะเอาผักนะคะมาผสมผสานทำให้คนเนี่ยทานได้ง่ายขึ้น
อืม
บางคนพอทานผักสดแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยก็
ครับ
ค่ะ
ทานผักที่มันผ่านความร้อน แต่ว่าผ่านผักที่ผ่านความร้อนเนี่ยมันก็จะได้วิตามิน
อืม
แต่เอนไซม์มันก็จะเสียไปอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ก็ต้องทานควบคู่นะคะ มีหัวปี
ค่ะ
ครับ
มีใบบัวบก ซึ่งจะมีเอนไซม์ที่สูงอย่างเงี้ยค่ะมีมะนาวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น มีความสุขขึ้น
แล้วหลายคนอาจจะกลัวเรื่องการที่จะต้องทานผักสด แต่ว่าที่นี่เนี่ยผักคือล้างอย่างสะอาดเลยอืม
ค่ะ ใช่ค่ะของเราใช้เครื่องโอโซนค่ะ
อา
ในการล้างผักและที่โครงการของเราเนี่ยก็มี
ค่ะ
Wellness Farm
ครับ
เราก็ปลูกผักค่ะเพื่อที่จะเสิร์ฟร้านแฟรนไชส์แต่ละสาขานะคะ
อืม อืม
แล้วก็สิ่งสำคัญของเราก็คือน้ำสลัดที่
ค่ะ
ครับ
ปราศจากไขมันทรานค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญคือไม่มีน้ำตาลนะคะของเรา
อา นี่คือบางคนเนี่ยชอบกินสลัดมาก แต่ว่าเวลาใส่ น้ำสลัดก็โอ้โหเต็มที่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
จริง
กลายเป็นว่ากินผักไปเยอะแต่ก็ได้รับสิ่งที่ไม่ควรจะได้เข้าไปเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
อืมแล้วก็
ใช่ค่ะ
อืม
อีกหนึ่งจุดเด่นของที่นี่เห็นบอกว่าทุกเมนูมีฉลากบอกหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ตรงนี้ยังไงคะ
ใช่ค่ะ ก็คือว่าปกติเนี่ยอาหารที่เราทานเนี่ยก็คืออาหารกลุ่มนี้จะเป็นฉลากสีเขียวนะคะเป็น
ครับ
อืม
ฉลากอาหารสุขภาพที่ทานแล้วเนี่ยไม่มีโรค ไม่มีโรคกลับไป
อา
อ๋อ
ไม่มีสิ่งใช่
ไม่มีของแถม <laughs>
ไม่มีของแถ
<chuckles>
ค่ะ
มค่ะฉลากสีขาวค่ะ
ครับ
ก็คือ
อืม
อ่า โปรตีนต่ำ ไขมันต่ำแป้งต่ำ
อ่า
สีชมพูก็จะมีเป็นประมาณว่าแป้งต่ำ ไขมันสูง อะไรพวกนี้
อืม
เพราะบางคนเนี่ยที่เป็นเบาหวานเนี่ย เบาหวานผอม แต่ว่าเขาต้องการที่จะเพิ่มน้ำหนัก
ค่ะ
เขาก็ต้องเพิ่มไขมันด้วย อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
ก็มีหลากหลาย คุณหมอก็จะเป็นคนที่ให้ความรู้ เป็น consult ที่จะดูแลคนไข้ให้กลับไปดูแลสุขภาพได้ถูกต้อง
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ดีมากเลยนะครับ
ดีจริงๆ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าหลายคนเนี่ยได้รับคำแนะนำจากคุณหมอว่าควรจะไปทานอาหารแบบนั้นแบบนี้ที่มีประโยชน์หรือว่าเหมาะกับ
ค่ะ
ใช่
ร่างกายของเราแต่ก็นึกไม่ออกว่าจะ
จริง
ใช่
กินยังไงอันนี้คือคุณหมอเลือกเมนูให้เลยแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมครับรสชาติอร่อยมากครับ
เรียบร้อย จริงค่ะ เราสองคนแอบชิมมาเรียบร้อย
เราทั้งคู่ชิมมาแล้วครับใช่ครับคือลองกันมาเกือบจะทั้งเล่มเมนูแล้ว
อร่อยมาก จริง
ค่ะ
อะอร่อยทุกอย่างจริงๆคุณผู้ชมครับคือหลายคนพอนึกถึงอาหารสุขภาพปั๊บอย่างแรกเลยคือรสจืดนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ค่อยมีรสชาติเวลากินก็ต้องกล้ำกลืนฝืนทนค่อยๆ
อืม
ค่ะ
กินเข้าไปทีละช้อนแต่ว่าที่นี่รับรองว่าคุณจะกินแบบไม่หยุดเลยฮะอร่อยมาก
ให้ลืมอาหารเหล่านั้นไปเลยนะคะ แล้วก็มา
ค่ะ
อา
ลองกินที่นี่ดูรับรองว่าสุดยอดจริงๆ
ใช่ครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านสนใจอยากจะเดินทางมาที่นี่เนี่ยต้องมายังไงบ้างครับ
ค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ อ่า หลังพาราไดซ์พาร์คนะคะ
อืม
ซอยวิลล่า
ครับ
เสรีวิลล่า สองค่ะก็นอกจากร้านอาหารนะคะ
อา
เราก็จะมีร้านค้า Wellness Green Shop นะคะ สาขาศรีนครินทร์นะคะ
ครับ
อืม
สามารถที่จะเดินทางมาซื้อผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพได้เลยค่ะ
นี่นะฮะแล้วก็พิเศษมากเห็นบอกว่ามีโปรโมชันสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราอยู่ด้วยใช่
ค่ะ อืม แฟนๆเนชั่นด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ฮะ
คะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าแฟนๆเนชั่นนะคะ ได้เดินทางมาที่ร้าน อ่า ศรีนครินทร์นะคะ เราจะมอบหนังสือนะคะ พิชิตมะเร็ง แล้วก็ฟื้นฟูไตนะคะ เล่มสามของคุณหมอบุญชัยนะคะ แล้วก็ใครที่มาทานอาหารนะคะ
อืม
เราก็ยังลด สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
พิเศษเลยค่ะ
นี่
พิเศษเลย
นี่ในช่วงเดือนตุลาคมนะฮะถ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่เดินทางมา
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทานอาหารที่ร้านแห่งนี้แล้วก็บอกว่าเนี่ยดูมาจาก Nation ที วี ก็รับหนังสือพร้อมกับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยช่วงเดือนตุลาคมนี้
อย่าลืมมาลองทานกันเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณเปิ้ลมากเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งค่ะ ช่วงหน้าจะไปเปิดเคล็ดลับความสวยความงามผิวสวยๆของพี่มิ้นท์สรทันกันค่ะ
ต้องเรียกว่าเราอยู่ในยุคที่การค้าขายระหว่างประเทศของเรานั้น
ครับ
ดีมาโดยตลอดนะครับเพราะว่าเรามีสินค้าที่ต่างชาติต้องการอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวประเทศไทยเราเนี่ยในเวลานี้
อืม
ทำไมจึงได้คะแนนเป็นที่หนึ่งที่ต่างชาติบอกว่าถ้าจะเริ่มธุรกิจใหม่ต้องมาเริ่มที่ประเทศไทย
ครับ
มีสาเหตุอยู่ห้าประการด้วยกัน
ท่านผู้ชมครับ รถที่ผมกำลังขับอยู่นี้เป็นรถยนต์ Honda ซี อาร์ วี สองจุดสี่ อี เอส four wheel drive นะครับ
พบกับรายการรู้เรื่องรถกับพัฒนเดชทุกวันอาทิตย์ทางเนชั่น ยี่สิบสอง
เพราะเหตุใดสุพรรณบุรีจึงเป็นแหล่งที่รวบรวมสุดยอดนักร้องศิลปินไว้มากที่สุดของประเทศ ค้นหาคำตอบกับภาคต่อของลายกนก สัมผัสสุพรรณบุรี เมืองแห่งเสียงดนตรี ต้นกำเนิดของเบญจภาคีดนตรีสุพรรณ
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่
ที่สุดของครูเพลง ที่สุดของเพลงพื้นบ้าน ที่สุดของเพลงลูกทุ่ง ที่สุดของเพลงเพื่อชีวิต และที่สุดของเพลงสตริง ร้อง เล่น เต้น ไปกับศาสตร์ดนตรีที่อยู่ในทุกจังหวะชีวิตของชาวสุพรรณ
สาวเคยมีไผกอดหรือยัง หากยังละบ่มีไผเกี่ยวละพี่ขอไปเที่ยวละสักคนได้ไหม
ช่างไพเราะเพราะพริ้ง Amazing สุพรรณนะเอิงเอย มาฟังเพลงพื้นบ้านกันบ้างเป็นไร
ลายกนก สัมผัสสุพรรณบุรี เมืองแห่งเสียงดนตรี ตอนที่สอง ตอนจบ อาทิตย์นี้ เวลา สองทุ่มสิบนาที ทาง Nation ที วี ยี่สิบสอง
คุณผู้ชมครับในช่วงวาไรตี้สุขภาพดีช่วงนี้นะฮะใครที่มีปัญหาหน้ามีอายุ หน้าไม่กระชับ หน้าแห้ง หน้าเหี่ยวต้องรอดูช่วงนี้เลย เพราะว่าเรามีนวัตกรรมนะครับที่จะทำให้หน้าของคุณเนี่ยแลดูอ่อนเยาว์และดูดีมากยิ่งขึ้นกับพี่มิ้นท์สรทันสวัสดีครับพี่มิ้นท์คร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะพี่มิ้
ค่ะสวัสดี
อ่า
น โอ้โหเห็นสวยสดใสขนาดนี้เคยประสบภาวะถูกเรียกว่าป้าด้วยเหรอคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แน่นอนค่ะ มันต้องเจอปัญหามาก่อนแต่ว่า
ใครเรียก
อืม
วันนี้
พี่
นั่นน่ะสิ
โอ้โหเยอะ
หน้าเด็กขนาดนี้เออ
โอ้ยเครียดมันเครียดนี่ตอนที่เรียกป้าเครียดนะ
ครับ
เออแต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมค่ะ
อืม
คุณผู้ชมต้องฟังค่ะ เพราะว่ามิ้นมีนวัตกรรมหลักล้านนะคะ
โอ
แต่ให้คุณสวยได้ในราคาหลักร้อย
้
โอ้โฮค่ะ
ตื่นเต้นเลยอ่ะ
พี่เจอทางออกของพี่แล้วแต่ก่อนอื่นนะไปดูตอนสมัยหน้าพังกันก่อนดีกว่า
ในที่สุดอืม ค่ะ
ครับ
นะคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชม สมัยก่อนนะ ตอนนั้นพี่มิ้นอายุ
โอ้โฮ
สามสิบ กว่าเองนะคือปัญหาที่เกิดขึ้นนะก็คือริ้วรอยเนี่ยมันยับทั้งหน้าเลยค่ะ
อืม
ริ้วรอยยับเหมือนอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเหมือนกระดาษ
ค่ะ
ครับ
เอ สี่ อะค่ะ ขยำขยำแล้วขึงออกมา
โอ้
กระดาษ เอ สี่ เนี่ยพอขึงออกมาแล้วเนี่ยยังไงมันก็ไม่เรียบผิวหน้าเป็นงั้นเลย
ครับ ใช่
พอริ้วรอยเล็กๆมันยับทั้งหน้าปุ๊บเนี่ยริ้วรอยลึกๆเห็นชัดเลยค่ะ ไม่ว่าเส้นที่หน้าผากหางตาร่องแก้มร่องน้ำหมากนะ
อืม ค่ะ
อืม
คะกระเปาะแก้มก็ห้อยเหนียงก็มา และอีกอย่างหนึ่งคือพอจับผิวหน้าไปปุ๊บโห สากมากเลยอ่ะมันไม่ใช่ว่าไม่เรียบเนียนอย่างเดียวนะมัน
อืม
อา
สากสากเหมือนอะไรนะไหมเหมือนข้าวเหนียวแห้งติดมือแล้วเราลืมล้าง
เออ
อ๋อ
มือ
นึกออกเลยอะ
ครับ
โอ้แต่นี่มันสากทั่วหน้าเลยอ่ะหน้าตอบมากแล้วรูขุมขนใหญ่มากจริงค่ะมันดูหน้าแก่แต่งหน้ายังไง
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
ก็ไม่ติดตอนนั้นก็คือเครียดมากจริงทำยังไงดีก็ไปเจอพี่นุกสุธิดา
อา
พี่นุกสุธิดาเนี่ยบอกเลยว่าเป็นคนที่เปิดโลกพี่มิ้นมาก
อืม
ครับ
ค่ะ
พี่นุกเห็นหน้าแล้วแบบโอ้สงสารจังเลยมิ้นเอ้ยนะเราก็เราก็ถามพี่นุกกันพี่นุกคะสงสารแบบนี้เนี่ยช่วยบอกเคล็ดลับได้ไหม
<chuckles> อา เออ
เป็นผู้หญิงที่หน้าไม่เคยดูแก่เลยหน้า
เออ
โอ้โฮ
นั่น
ดูอ่อน
จริง
น่ะสิ
เยาว์ตลอด
ใช
ครับ
เวลาพี่นุกบอกเอางี้นะมิ้นพี่อะใช้
่
เอ็ม ฟิล มาตั้งนานแล้วแต่ไม่ได้บอกใคร
อ๋อ
มิ้นเอา เอ็ม ฟิล ไปใช้ถ้าใช้สามครั้งไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงหน้าไม่ดีขึ้นนะเอาตังค์พี่นุกไปเลยหมื่นนึง
ครับ
โอ้โฮ
โอ้โฮ การันตีแบบแบบ
การัน
ท้าทาย
นี้
ตี
ด้วยอืม
อา
เราก็ใช้ครีมมาเยอะเซรั่มเจ็บมาเยอะคิดว่าได้แน่นอนหมื่นหนึ่งของพี่นุกนะแต่พอใช้ไปแล้วนะพี่นุกบอกว่าถ้าใช้ไปแล้วสามครั้ง
อา
ค่ะ
ถ้าใช้แล้วหน้าดีให้โทรไปสั่งซื้อเอง
อืม
อืม
เชื่อป่ะมิ้นใช้แล้วมิ้นแบบชอบมากเลยอะใช้ไปครั้งแรกปุ๊บนะไม่ได้ตังค์หมื่นพี่นุกแน่นอนแต่โทรไปสั่งเองตอนนั้น
อา
อ๋อ
เสียเงินเพิ่ม
สั่ง
เออ
เสียเงินเพิ่มเลยตอนนั้นโทรไปสั่งที่
เออ
ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก หกแล้วสั่งมาทีสี่ขวดรวด
ครับ
โอ้โฮ เ
โอ
เลย
หมา
คื
้
เลย
อมันดีประทับใจมากเลยนะคือจะบอกว่าสิ่งที่พี่มิ้นได้คือทาตอนกลางคืนนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วตื่นเช้ามาไม่คาดหวังว่าหน้าเราจะดีขนาดนี้
อืม
อืม
คืออยากให้คุณผู้ชมดูหน้ามีนิดนึงดูดิเอ้ยเห็นไหม
โอ้โฮ คนละคนกับเมื่อกี้เลยนะ
จริงเปลี่ยนเลย
ใช่ไหม คือหน้าเนี่ยมันอิ่มน้ำมันฉ่ำน้ำหน้ามันฟูผิวมันดูฟู
ค่ะ
อืม
ดูเด้งขึ้นมาเลยอ่ะคุณผู้ชมและที่สำคัญอย่างหนึ่งนะริ้วรอยของมิ้นนะมันแลดูตื้นขึ้นโดยเฉพาะริ้วรอยที่มันยับทางหน้า
ครับ
อา
ค่ะมันแลดูตื้นขึ้นไอ้ริ้วรอยลึกๆพวกนี้คุณผู้ชมเส้นที่หน้าผากหางตาร่องใช้ไปเรื่อยๆนะเอ้ามันแลดูตื้นขึ้นตื้นขึ้นเว้ย
อืม อ๋อ
แล้วรูขุมขนพวกนี้เนียนเรียบพวกนี้หมดเลยอ่ะแล้ว
อืม
อา
ชอบมากเลยนะใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นแบบรอยปืดอะไรก็แล้วแต่พวกนี้มันดีขึ้นมันจางขึ้นเลยนะคะคือที่เขาทำได้คืออะไรรู้ป่ะคุณผู้ชมเ
ค่ะ
ทำไมครับ?
พราะว่าตัว เอ็ม ฟิล เนี่ยนะคะเขาใช้นวัตกรรมเข็มจากเกาหลี
อื
เป็น
โอ้โฮ
ม
นวัตกรรมชื่อว่า Micro Needle ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นลิขสิทธิ์จากเกาหลีมูลค่าหลักล้านเลยนะแต่ว่าเรามีหนึ่งเดียวในประเทศไทย
อืม
อืม
มีเจ้าเดียวเท่านั้นที่ใช้เทคโนโลยี Micro Needle ตัวนี้ค่ะวิธีการทำงานของเขานะคะขวดเขาจะเหมือนเหมือนเข็มฉีดยาปะ
ค่ะ
ครับ
นี่นะคะแต่ว่าจริงๆมันก็คือเซรั่มนะคะที่กดออกมาจากขวดแค่นี้
อา
อืม
แล้ว Micro Needle นะเขาทำงานทันทีเลยตั้งแต่สัมผัสผิวเรา
ค่ะ
อ๋อ
คุณผู้ชมพอทาไปปุ๊บนะสิ่งที่เราจะรู้สึกได้คือเขาจะไปสะกิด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 ผิวของเราความรู้สึกคืออะไรรู้ไหมเวลาเราทาครีมทาเซรั่มทั่วไปมันจะได้แค่ผิว
ครับ
ค่ะ
ผิวแต่ว่าเทคโนโลยีของ
อา
Micro Needle เนี่ยมันจะลงลึกไปกระตุ้นผิวของเราทำให้ผิวของเราที่มันมีปัญหามันค่อยๆเรียบมันค่อยๆเนียนมันค่อยๆแบบว่าฟูขึ้นคือชอบมากจริงคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นจะบอกเลยนะคะว่าใครก็ตามนะคะที่มีปัญหานะคะไม่
อืม
อืม
ว่าจะเป็นปัญหาริ้วรอยหน้าเหี่ยวคนทักเยอะเหลือเกินทำไมหน้าฉันมันดูไม่มีชีวิตชีวาจับหน้าไปปุ๊บหน้าสากหยาบกร้านขอให้ใช้เลยคุณผู้ชม
อา อืม ค่ะ
ครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณจะได้สิทธิพิเศษเดี๋ยวบอกโปรโมชั่นก่อนรอบแรกก่อนนะให้
อา
เอาเลย
คุณกดมาที่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้าแปด
ครับ
หก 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 ก่อนนะคะหรือว่า add ไลน์มาก็ได้ที่ แอท เอ็ม ฟิล ที วี ค่ะ
ค่ะ
วันนี้มินให้นะคะส่วนลด สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ คืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม ปกติแล้วเนี่ยหนึ่ง หนึ่งหลอดแบบนี้นะคะใช้ได้ประมาณหนึ่ง
ครับ
หนึ่งเดือนนะคะ
อา
อืม
ใช้หนึ่งครั้งเว้นไว้สามวัน เพราะว่าอะไรปะ
ค่ะ
เอ็ม ฟิล นะคะ ใช้หนึ่งครั้งเขาทำงาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี่คือความคุ้มค่าของเขา
อืม
วันนี้มอบส่วนลดให้ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมนะคะหนึ่งขวดปกติ
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ให้เป็นเซตอย่างนี้ค่ะ ให้เป็นเซตไปเลย สี่ ขวดแบบนี้จาก
ค่ะ
นี่
ราคาปกตินะคะอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท
ครับ
ลด สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ยี่สิบเก้า สายแรกให้กด
อืม
ครับ
มาที่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หกหกหก
อืม
แถมเพิ่ม
ค่ะ
แถมเพิ่มอีก
แถมเพิ่มอีก
แถมเพิ่มน้องพลอย แถมเพิ่มน้องพาร์ท
เป็น แปด หลอดเลยเหรอ
แถมให้อีก สี่ ขว
โอ้โ
โอ้โฮ
ด เป็นแปด
ฮ
ขวดแบบนี้ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นยี่สิบเก้า
อา
สายแรกกดและโทรหาเราได้เลยนะคะที่
ครับ
ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 นะคะ หรือ แอทเอ็ม
อืม
ฟิล ที วี ได้เลยนะคะ ซื้อหนึ่ง
อืม
แถม หนึ่งหรือซื้อ
ครับ
สี่ แถม สี่ คุณผู้ชม ทั้งหมดนี้นะคะ หมื่นกว่าบาทค่ะนะคะ เหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตกขวดละเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไรครับ?
สามร้อยเจ็ดสิบสามบาท
โอ้โฮ
แล้วขวดละสามร้อยอ่ะใช้ได้
ใช้ได้เดือนหนึ่งนะ เออ
เออ
เดือนหนึ่งอ่ะคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไง
คุ้มมาก ค่ะ
คุณผู้ชมมิ้นอยากจะให้ดูเคสนี้นิดนึงคุณแม่นะคะ
ครับ อา
ลูกสองนะคุณผู้ชมนะ น้องอุค่ะนะคุณแม่ลูกสองอายุน้อยกว่ามิ้นอีกบอกเจ้
อืม
ครับ
ทำไมหน้าดีจังเจ้สี่สิบสามแล้วทำไมเจ้สวยจังเลย
อา
อา
บอกเอางี้อุแกเอาเวลาไปดูแลลูกเกินไป
ค่ะ
อืม
เอา เอ็ม ฟิล ไปใช้สามครั้งถ้าไม่เห็นผลมาขว้างหน้าพี่เลย
เป็นยังไงครับ?
อืม
อุเอาไปใช้เสร็จปุ๊บดูหน้าอุค่ะ ดูอ่อนเยาว์
โอ้โฮ
โอ้โฮ
มากนะคะหน้าดูอ่อนเยาว์หน้าดูแลดูฟูดูเด็ก
ค่ะ
ครับ
ดูแบบว่าดูดีมากอุเลยส่งต่อให้คุณแม่ คุณแม่อุอายุหกสิบหกนะคะ
อา
ผู้หญิงวัยหกสิบหกก็จะมีความแห้งเหี่ยวริ้วรอยเยอะ
ครับ
ใช
นะคะ ตามอายุเนาะ
่ ค่ะ
น้องอุก็ส่งไปให้แม่ใช้ปรากฏว่าพอแม่ใช้ปุ๊บคุณผู้ชมดู
เป็นไงคะ?
ย้อนวัยเลย
แยก เห็นไหม
อา
โอ้โฮบลิ้งเลย
แยกกันไม่ออกเลยคนไหนแม่คนไหนลูก
นึกว่าพี่สาวน้องสาว
ครับ
เนาะหน้าแลดูอ่อนเยาว์ทั้งคู่นะคะริ้วรอยแลดูตื้นขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
และอีกหนึ่งคนค่ะนะคะพี่พีเค
อา
พี่พีเคแฟนเด็ก
เออ <chuckles>
สนิทกันรู้จักกัน
ครับ
พี่พีเคยิ่งต้องดูแลตัวเองผู้ชายวัยสี่สิบหกอ่ะคุณผู้ชมดูนะคะ
ค่ะ
ใช้ เอ็ม ฟิล แค่สามครั้งเองนี่คือผิวหน้าผู้ชายที่มีความแห้งกว่าหยาบกร้านกว่านะคะ
อืม
ก็สามารถฟื้นฟูผิวตัวเองได้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมขาใครมีปัญหาริ้วรอย
อา ครับ
หน้าแก่หน้าเหี่ยวนะคะหรือว่าใครที่ไม่มั่นใจผิวหน้าตัวเอง
อืม ครับ
ให้คุณกดมาที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 นะคะหรือ
ค่ะ
แอท เอ็ม ฟิล ทีวีนะคะ
เออ เมื่อกี้นี้ ยี่สิบเก้า สายไม่พอแล้ว
หมดแล้วค่ะ
ไม่พอเหรอ
ครับจะต้องเพิ่ม
เต็มแล้วค่ะ
อ่ะเอาอย่างนี้ให้โอกาสสุดท้ายโทรก่อนได้ก่อนนะคุณผู้
แล้ว ครับ
อา
ชม ซื้อ สี่ แบบนี้มิ้นยังแถมให้อีก
ค่ะ
สี่ เหมือนเดิมนะคะ ซื้อ สี่ แถม สี่ ค่ะในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
อืม
ให้อีก ห้า นาทีสุดท้
อีกห้านาที
ครับ
ายนะคะ กดและโทรมาได้เลยค่ะ
อา
ศูนย์ สองสาม
ค่ะ
ศูนย์ ห้า แปด หก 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 ค่ะ คุณผู้ชมมิ้นอยากจะบอกว่าอย่างนี้นะ ให้คุณผู้ชมนะคะมั่นใจนะคะว่าเอ็มฟิลเนี่ยมินใช้ดีคือจะบอ
อืม
อืม
กว่าโคตรดีอ่ะ
อา
ใช้แล้วชีวิตมินเปลี่ยนนะหน้ามินดีขึ้นนะคะใครที่มีปัญหานะคะคือหน้าหน้าแก่นะ
ครับ อืม
อืม
คะแล้วอยากจะให้หน้าของเราเนี่ยมันดูอ่อนเยาว์อยู่ตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
แล้วให้คุณโทรมากดมาเลยนะคะเปิดใจกับเราสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้นะแล้วคุณจะรัก
ครับ
เอ็มฟิล เหมือนที่มินรักค่ะนี่ตัวนี้ดีจริงๆ
นี่
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่มิ้นท์สรทันมาก
ครับ
ๆ เลยนะคะ มาแชร์เคล็ดลับผิวสวยให้กับเราสองคน แล้วก็รายการวาไรตี้สุขภาพดี
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ติดตามรายการเราได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์บ่ายสามโมงสี่สิบ Nation ที วี ยี่สิบสอง ค่ะ เราสามคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ